ค่ะวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาต้อก็ได้รับข่าวดีว่า คือคุณแม่ของต้อนะคะ ก็สามารถลุกนั่งได้แล้วนะคะ ลุกนั่งได้แล้ววันนี้ก็หิมะตกหนักมากจ้ะ ตอนแรกว่าจะไป สามีว่าจะไปตัดป่านะคะต้อว่าจะไปเป็นเพื่อนแล้วก็จะไป ทำคลิปให้ทุกคนดูแต่ว่าก็ไปไม่ได้ค่ะไปไม่ได้เพราะว่าหิมะตกหนักเลยค่ะตอนนี้ค่ะ ก็ได้ข่าวดีมีข่าวดีด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนี้ต้อก็คงจะมีกำลังใจลุกขึ้นมาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วค่ะ ก็จะฟังผลไปเรื่อยๆนะคะว่าทางบ้านจะเป็นยังไงต้อก็ไม่สามารถจะไปดูแลแม่เองได้ก็มีแต่ญาติๆที่คอยดูแลก็ขอบคุณญาติๆต้อมากนะคะที่เอาใจใส่ดูแลแม่ของต้ออย่างดีที่สุด
สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้ต้อมาแล้วค่ะมาด้วยความดีใจนะคะทุกคนต้อมาด้วยความดีใจค่ะ ที่ต้อบอกว่าต้อบ่สำบายใจวันนี้ต้อพร้อมที่จะเล่า หลายๆเรื่องให้คุณทุกๆคนฟังนะคะก็คือแบบว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบ่คาดฝันเกิดขึ้นกับครอบครัวของต้อนะคะซึ่งนั่นก็คือพี่ชายของต้อแล้วก็แม่ของต้อนะคะแต่ต้อก็สิเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะคะคือยังไม่ละเอียดนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือกำลังใจต้อก็กลับคืนมาแล้วค่ะทุกคนกำลังใจกลับคืนมา นิดนึงค่ะนิดนึงนะคะแต่ยังไม่เต็มที่นะคะทุกคนคือแบบว่า ก็ วันนั้นนะคะวันนั้นที่ต้อได้รับข่าวที่ไม่ดีนะคะ จากทางบ้าน ก็คือ แม่ต้อเพิ่นรู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวค่ะรู้สึกบ่สำบายตัว แล้วก็ พี่ชายก็เลยพาไป หาหมอพอไปหาหมอก็ตรวจเจอ โรคหัวใจรั่วนะคะโรคหัวใจรั่ว ก็กลับมาถึงบ้านพอมาถึงบ้านก็ ไม่รู้กี่โมงนะก็บอกว่าพอเวลาประมาณ 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นพี่ชายต้อก็เลยขับมอเตอร์ไซค์นะคะขับมอเตอร์ไซค์ไปดูงานที่ในหมู่บ้านคือบ้านต้อนี่ก็จะออกมาจากหมู่บ้านอีกประมาณครึ่งกิโลนะคะออกมาครึ่งกิโล แล้วก็พี่ชายก็ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านไปดูโรงสีนะคะเป็นโรงสีกลุ่มเขาเรียกว่าโรงสี กลุ่มชุมชนนะคะก็พี่ชายก็ได้รับ ความรับผิดชอบอยู่ตรงนั้นด้วยแกก็เลยห่วงงานก็เลยไปดูงานพอไปดูงานก็พอขับรถมาขับมอเตอร์ไซค์นะคะมาก็มีรถคันหนึ่ง ออกมายังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ต้อก็ยังไม่เล่าละเอียดนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อเป็นอะไรไว้การพูดคุยกันค่ะ ทางโน้นนะคะต้อก็ยังไม่รู้ว่ายังไงต้อก็ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เลยแบบว่า รถก็มาชนมอเตอร์ไซค์เข้าไปให้เต็มๆแล้วค่ะ ก็เลยแบบ ขาแกก็เลยแบบ ญาติของต้อนะเขาบอกว่าขาเข่ามันดันเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ ขาเข่ามันดันเข้าไปตรงขาอย่างนี้เลย ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็ไปนอนโรงพยาบาลหมอเขาก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ให้มันมาดูอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าส่วนตรงนี้จะแตกหรือไม่แตกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็นอนรออยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอนะคะ ก็ต้อก็โทรไปหาบอกว่าให้ย้ายเข้าไปเอกชนเลย แต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ ก็ไม่ได้ไปก็เหตุผลเพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าต้องทำตามขั้นตอนนะคะ ต้องบอกว่าทำตามขั้นตอนต้องส่งเข้าไปในตัวจังหวัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นอนรออยู่คืนหนึ่ง ก็เขาบอกว่าเป็นคืนวันเสาร์ พอวันเสาร์แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ ก็เป็น2คืนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอนะคะ แล้วก็วันจันทร์ส่งเข้าไปโรงพยาบาลจังหวัดอีกทีนึง พอส่งเข้าไปโรงพยาบาลจังหวัดอีกทีนึงขามันบวมแล้วค่ะ บวมมาก จนหมอที่โรงพยาบาลจังหวัดเขาบอกว่าทำไมปล่อยไว้นานขนาดนี้ จนแบบว่าจะเรื่องก็ไม่ได้ คือแบบว่า คือแบบว่าโรงพยาบาลที่จังหวัดบอกว่าทำไมปล่อยว่านานทำไมไม่รีบส่งตั้งแต่วันนั้นเลยเขาก็พูดคุณหมอที่พยาบาลจังหวัดก็บอกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าขานี่จะบวมมากบวมจนแบบเอ็กซเรย์ไม่ได้ค่ะเอ็กซเรย์ไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องพอเอ็กซเรย์ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ขาเนี่ยจะแตกจะหักหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือดึงมาใส่สุกตรงนี้ได้แล้วตรงที่ขาเข่ามันหลุดเข้าไปอย่างนี้นะคะ มันหลุดเข้าไปแล้วมันเสียดผิวหนังเข้าไปข้างล่างใช่ไหมคนที่เขาเห็นนะคะญาติต้อที่เขาเห็นว่ามันเสียบเข้าไปจนต้องหมอต้องดึงกลับคืนมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เส้นน่ะเส้นเอ็นน่ะเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะขาดหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ากระดูกไม่รู้นะคะ ทุกเท่าเดี๋ยวนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้เอ็กซเรย์นะคะ ยังเอ็กซเรย์ไม่ได้ แต่พี่ก็เขาบอกว่ารอวันที่ 12 ก่อน รอวันที่ 12 ก่อนถึงจะเอ็กซเรย์ได้นะคะ เพราะว่ารอให้ขามันบวมก่อน ก็ต้องรอตรงนั้นก่อนนะคะ แต่ที่ต้อบอกว่าได้ข่าวดีว่า ตอนนี้พี่ชายก็รู้สึกดีขึ้น ลุกขึ้นนั่งได้แล้วนะคะ ลุกขึ้นนั่งได้แล้ว แต่แกบอกว่าขาแกนะคะ ส่วนเข่าลงมาสมมุตินะคะเนี่ย ส่วนเข่าลงมาหาตรงนี้ แกจะชาไม่รู้สึกเลยนะคะ คือแกบอกว่าแกไม่รู้สึกเลย แกจะชาหมด แต่ก็ยังดีที่ลุกขึ้นได้ แล้วก็พยุงตัวแบบว่าใช้ไม้สองสี่ขาตัวนี้เดินเข้าห้องน้ำเองได้ ก็รู้สึกสบายใจในจุดตรงนึงตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของแม่ต้อก็คือ แกก็ช็อกเลย พอรู้ว่าลูกชายโดนรถชน แกช็อกเลยค่ะ ช็อกนั่งเหม่อไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนแบบว่าวันแรก2 วันก็มีหลานชายที่ลูกชายพี่ชายนะคะ เขาช่วย ป้อนข้าวแล้วก็อุ้มไปนั่งไปนอนอะไรอย่างเงี้ย แกก็ช็อกไปเลยนะคะ แล้วก็ต้อก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้อก็ขอขอบคุณมากๆ ญาติต้อที่อยู่เมืองไทยนะคะ ญาติต้อที่อยู่เมืองไทยต้องคอยดูแลประคบประหงมแม่ของต้อและพี่ของต้ออย่างดีมากเลยค่ะ แล้วก็ญาติคนที่ชื่อสร้อยนะคะ เจ๊สร้อยนะคะ แล้วก็แม่แกะยายเพี้ยนอะไรทุกคนน่ะ น้องเอ น้องพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาช่วยดูแลแม่อย่างดีมาก อย่างดีสุดๆ จนแบบว่าไอเราอยู่ไกลเราก็เป็นห่วงแม่นะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะ ไปได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะบินไปได้เลย ต้องใช้เวลานะคะ ต้องดูเวลาหน่อย พอต้อดูอาการดีขึ้น ต้อจริงๆอ่ะต้อตัดสินใจว่า คุยกับหัวหน้าที่โรงงานแล้วกับหัวหน้าใหญ่ที่โรงงานแล้วว่า ถ้าต้อเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินได้ต้อก็จะบินกลับไปเลย หัวหน้าก็บอกว่าได้เลย ไม่มีปัญหาเธอบอกฉันมาเลยว่าเธอจะบินวันไหน แต่พอดีตื่นขึ้นมาวันนี้แม่ลุกนั่งได้ค่ะ แม่ลุกนั่งได้ แล้วก็พี่ชายก็บอกว่าดีขึ้น ก็เลยชื่นใจขึ้นมาหน่อยก็เออไม่เป็นไรก็วันนี้ก็คุยกับแม่ต้อก็คุยกับแม่ แล้วก็แม่ก็ยิ้มอะไรแล้วก็ลุกขึ้นนั่งได้แล้วเพราะว่า หนึ่ง คือกำลังใจญาติญาตินะคะกำลังใจญาติญาติคอย ดูแลอย่างดีประคบประหงมอย่างดี แล้วก็คุณหมอด้วย แล้วก็อีกอย่างก็ แม่ คุณหมอให้เลือดแม่ค่ะให้เลือด เพราะว่าเขาบอกว่าเลือดหมดเลยเหลือแค่28เองนะคะ เลือดหมดไม่มีเลือดเลย แล้วก็น้ำในตัวเยอะมาก แล้วก็เบาหวานขึ้นถึง500นะคะ แกจะเป็นเบาหวานด้วยก็เบาหวานขึ้นถึง500แล้วก็แถมยังเป็นโรคหัวใจด้วยพอพี่ชายมาเป็นอย่างนี้แกช็อกเลยค่ะต้อก็เลยแบบว่า ไอตัวเราก็อยู่ที่นี่เราก็ช็อกด้วย ก็ไม่เป็นการอันทำงาน บางทีทำงานไปก็ร้องไห้ไปจนเพื่อนทำงานบอกว่าเป็นอะไร ก็เลยบอกว่า อย่างนั้นก็เล่าให้เขาฟังว่า ฉันไม่สบายทางบ้านฉันมี แม่ฉันกับพี่ฉันไม่สบายฉันก็เลยรู้สึกเป็นห่วงอะไรเงี้ยทางเพื่อนทางหัวหน้าอะไรเขาก็เราก็ร้องไห้ทำงานไปแล้วก็มันตันขึ้นมาเองนะคะทุกคน มันตันจุกขึ้นมาหน้าอกเองอ่ะมันไม่ได้ พอทำงานไปทำงานไปแขนเราก็ ไม่มีแรงหน้าอกเราก็จุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ก็วันนี้ก็ได้ข่าวดียิ้มได้แล้วค่ะยิ้มได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องรอฟังผลเอ็กซเรย์ของพี่ชายอยู่นะคะแต่ต้อก็คือยิ้มได้เรายังสู้ไปได้แต่ว่าในส่วนของพี่ชายเราก็ต้องคอยดูอาการไปอีกยาวนานนะคะเพราะว่า ก็หนักพอสมควรนะคะเพราะว่ารถใหญ่ชนรถเล็กกระเด็นไปเหวี่ยงไปยังไงอย่างนั้นน่ะเราก็ พูดอะไรมากก็ยังไม่ได้นะคะแต่สำหรับแม่เราก็ชื่นใจขึ้นมาแล้ว นิดนึงนะคะแต่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่นะคะ แต่หลังจากนี้ออกจากโรงพยาบาลตรงนี้มาก็จะเอาแม่ไป ทางญาติก็จะ ให้แม่ไปตรวจเช็คร่างกายทางโรงพยาบาลหัวใจอีกทีนึง แล้วก็
Jag kommer ta det kan.
ส่วนที่ว่า ยังไงล่ะ ส่วนที่ว่า คือแม่ก็มีลูกชายคนเดียวนะคะที่อยู่ด้วยอยู่เคียงข้างตลอดเวลา แล้วก็มีลูกสาวอยู่สองคนคือต้อแล้วก็พี่สาวของต้อส่วนพี่สาวของต้อก็อยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งที่ ต้อไปหาที่เมืองคอสตาเมียนเมืองเอกของ แวมลานนะคะ นั่นแหละค่ะคือมีลูกสามคนแต่ลูกสาวมาอยู่ที่สวีเดนหมดนะคะลูกหลานมาอยู่ที่นี่หมดก็เหลือแค่ พี่ชายแล้วก็ ลูกสะใภ้แล้วก็ หลานชายอีกคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างตลอดพอพี่ชายมาเป็นอย่างนี้แกก็ บอกว่าแกจะอยู่กับใคร นะคะ แกเหมือนตัวคนเดียวนะคะแต่ก็ยังดีที่ญาติพี่น้อง ต้อทุกคนดีมากค่ะดีสุดๆเลย ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคน ที่เป็นญาติของต้อที่ดูแลแม่ของต้อนะคะแล้วก็ต้อก็ขอบพระคุณอีกค่ะที่ FC ทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้ต้อ ทำให้ต้อมีใจชื่นขึ้นมาค่ะใจชื่นขึ้นมามากเลยเพราะว่า วันสองวันนั้นน่ะที่เกิดแรกๆต้อก็ช็อกเหมือนกันแล้วก็ ต้อก็เก็บไว้พอเก็บไว้ปุ๊บ มันแน่นหน้าอกมันแน่นหน้าอกต้อก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปรึกษามาดามดูว่าฉันจะทำยังไงทำไม เหนื่อยจังทำไมพี่จะไม่ทำ YouTube อีกแล้วนะพี่ไม่ไหวแล้ว รอให้พี่ดีขึ้นก่อนนะ พี่ถึงจะเอามากลับมาทำ YouTube อีกอะไรอย่างเงี้ย มาดามบอกว่าไม่ได้นะ ถ้างั้นมันจะไม่ดันหรือว่าเราก็ห่วงอยู่นะ เราก็คิดถึง FC ต้อก็คิดถึงทุกคนอยู่ แต่ว่าเราทำไม่ได้ แต่ว่าจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ จะไม่ทำก็ไม่ทำไม่ได้ แต่ YouTube ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้อเหนื่อย พอต้อเอาอะไรลงไปปุ๊บ FC เข้ามาให้กำลังใจ ให้มากำลังใจ เข้ามาให้กำลังใจต้อ ทำให้ต้อมีกำลังขึ้นเยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามีเพื่อนคุย มีคนมาให้กำลังใจ แม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ มาให้กำลังใจต้อ แล้วต้อรู้สึกว่า เออ มีคนห่วงเราเยอะมาก มีคนห่วงต้อเยอะมาก ต้อบอกว่า ไม่เหมือนไม่ มันไม่รู้ว่าเราจะไปปรึกษาใครนะคะ แล้วก็บางคนก็แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ อะไรอย่างเงี้ย แม่พี่ก็เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ พี่เขาก็แนะนำมามันหาย แต่มันที่สำคัญคือไอ้เป็นโรคหัวใจน่ะ มันก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ที่เป็นที่แม่ต้อเป็นคือช็อกพี่ชาย มันมีสองอย่างมาประกบกัน ก็ทำให้แม่แบบพังทรุดลงทันทีทันใดเลยอะ่ะ ต้อก็เลยแบบเหนื่อยมาก แต่ FC ทุกท่านมาให้กำลังใจต้อดีมาก จนต้อแบบว่า หายใจโล่ง รู้สึกหายใจโล่ง แล้วก็เพราะว่าต้อก็คุยกับเพื่อน คุยกับพี่ คุยกับแฟน คุยกับลูกอย่างเงี้ย มันคุยแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้น แต่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย แต่พอปรึกษากันแล้วรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่รู้จะยังไงอีก พอทำงานไปทำไงอ่ะ ก็ FC เข้ามาเขียนให้กำลังใจ พูดนู่น พูดนี่ พูดนี่ พูดนั่น เราก็เหมือนกับมานั่งอ่านมาตอบคอมเมนต์ แล้วก็อุ๊ยทำไมรู้สึกดีอย่างนี้ มี FC เข้ามาก็ให้กำลังใจรู้สึกดีมาก ดีใจสุดๆ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีทุกๆอย่าง อย่างที่คาดหวังนะคะ แต่ที่แน่ๆคือวันนี้ยิ้มได้แล้วค่ะ ยิ้มได้ถึงจะไม่100%ก็ยิ้มได้แล้วนะคะ วันนี้ต้อมีโอกาสมาพูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้กับชีวิตต้อให้ทุกคนฟังนะคะ ก็รู้สึกโล่งอกนะคะ ต้อก็ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ ถ้ายังไงต้อก็จะดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงมั่งทุกวันนี้ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพี่ทั้งน้องทั้งหลานก็พากันโทรคุย หาแม่แล้วก็ญาติญาติติดต่อกัน ส่วนต้อนะคะ ส่วนต้อก็คอย support ได้อยู่ทางนี้ในส่วนหนึ่ง ก็ให้กำลังใจแม่แล้วก็ขอบคุณญาติญาติพี่ๆน้องๆ แล้วก็เราจะทำต้อก็ทำอะไรเยอะไม่ได้มากกว่านี้นะคะ ก็รอวันกลับนะคะ รอวันกลับไทยจะกลับไปกอดแม่แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ จะกลับไปแล้วก็จะไปขอบคุณมากๆที่คอยดูแลแม่แล้วก็พี่ให้ต้อนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ต้อก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาเป็นกำลังใจต้อนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย